กิจกรรมของหาดใหญ่ที่กำลังจะมาถึงก็คืองานเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมคะตอนนี้เขาเตรียมที่จะจัดงานตรุษจีนหาดใหญ่แล้วด้วยประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพื่อสานสัมพันธ์มิตรภาพไทยจีนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยค่ะ ที่ลานหน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าค่ะนายสเวตแพทหน่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะเป็นประธานในการแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาดใหญ่ Chinese New Year Festival สองพันยี่สิบสี่ โดยมีกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำสงขลาพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่สมาคมกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็แขกผู้มีเกียรติในข่าวรวมนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะจัดขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดสงขลาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจีนที่สืบเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านานแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์มิตรภาพไทยจีนที่ดีนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาด้วยเนื่องจากงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ที่ผ่านมามีความยิ่งใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นงานเทศกาลประจำปีที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติได้เป็นอย่างดีส่งผลให้ธุรกิจด้านต่างๆในพื้นที่หาดใหญ่แล้วก็ใกล้เคียงลบมาคึกคักแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างสีสันให้กับเมืองด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะกำหนดจัดระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสามกุมภาพันธ์นี้นะคะที่บริเวณโรงเรียนศรีนครมูลนิธิถนนเทพสงเคราะห์แล้วก็ชีอุทิศค่ะซึ่งในปีนี้เนี่ยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะว่าไม่ว่าจะเป็นในสวนประติมากรรมหุ่นโคมไฟพร้อมไฟแสงสีสวยงามแล้วก็ได้สักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะมีโชว์มังกรทองผ่อนไฟแล้วก็สิงโตแลนจันดอกเมยชมพลุสุดอลังการแล้วก็ขบวนแห่นะคะรวมถึงการประกวดมิสไชนีสหาดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีการชมคอนเสิร์ตจากศิลปินศิลปินดังนะคะไม่ว่าจะเป็น The Color Guard Serious Bacon Paradox แล้วก็ซอมมารีนะคะต้องบอกว่าชมฟรีนะคะพี่สมโอ
อืม ว้าว
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีนะกิจกรรมลุนโชว์ไข่มังกรโรงเตรียมจำหน่ายอาหารแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารร้านค้าผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟุตทักเนี่ยว่าหนึ่งร้อยร้านเนี่ยนะจะมาสร้างความอิ่มอร่อยให้กับคนที่มาร่วมงานด้วยเหมือนกันนะคะเก้าถึงสิบสามกุมภาพันธ์นี้ต้องมีการปักหมุดแล้วก็วางแผนไว้เลยว่าจะไปวันไหนนะคะเพราะว่ากิจกรรมเขาแน่นมากๆเลย
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ ใช่ ที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกปีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็สามารถไปชมชิมช็อปแล้วก็ไปร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ